มาครับคุณผู้ชมการตรวจหาสารเสพติดในผู้ต้องหาหรือกลุ่มเสี่ยง ปกติจะใช้วิธีการตรวจจากปัสสาวะและเลือด ซึ่งการเก็บรักษาสารตั้งต้น เก็บไว้ได้ไม่นานครับและผลที่ออกมาก็ไม่ครอบคลุม แต่ล่าสุดได้เริ่มนำวิธีการตรวจหาจากเส้นผม ซึ่งมีประสิทธิภาพ และความแม่นยำสูงมาใช้ ติดตามได้จากรายงานครับ
เจ้าหน้าที่ภายในศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขต 2 จังหวัดราชบุรี ขมักเขม้นตัดผมเด็กและเยาวชนที่ได้รับอนุญาตให้กลับบ้าน ก่อนส่งตัวอย่างให้เจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์ไปตรวจหาและติดตามผล การกลับไปใช้สารเสพติด ตามโครงการตรวจพิสูจน์หาสารเสพติดจากเส้นผม ที่กรมพินิจร่วมกับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นำร่องตรวจในศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชน 3 แห่ง คือราชบุรี 2 แห่ง และจังหวัดนครปฐม
หลังจากที่ได้ตัวอย่างของเส้นผมทั้งหมดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดครับ นั่นก็คือการตรวจหาสารเสพติด โดยเส้นผมทั้งหมดนั้นจะถูกนำมาไว้ที่ห้องแลบแห่งนี้ครับ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญมาตรวจหาสารเสพติดที่ต้องการต่อไปครับ
เริ่มจากนำมาล้างด้วยสารเคมีถึง 3 ครั้ง แล้วตัดให้เล็กละเอียดที่สุด เพื่อง่ายต่อการสกัดหาสารเสพติดที่อยู่ในเส้นผม จากนั้นนำไปอบร้อนอุณหภูมิ 50 องศาเซลเซียสนาน 20 ชั่วโมง ก่อนเข้าสู่ขั้นตอนที่สำคัญที่สุด คือนำเส้นผมเข้าเครื่อง LCMS เครื่องเดียวในไทยมูลค่ากว่า 23 ล้านบาท ทำหน้าที่ฉีดสารเคมี สกัดวิเคราะห์ ซึ่งสามารถตรวจหาสารเสพติดได้มากถึง 23 ชนิด โดยแสดงผลผ่านหน้าจอได้ทันที ว่าในเส้นผมมีสารอะไรบ้าง
ถ้าเราตรวจในเลือด เนี่ยเราจะ รู้ระยะการใช้ยาเนี่ยได้เป็นชั่วโมงหรือเป็นวัน แล้วถ้าในปัสสาวะเนี่ยก็จะเป็น ตั้งแต่วันถึงสัปดาห์นะคะ แต่ว่าถ้าในเส้นผมเนี่ยเราจะรู้ประวัติการใช้ยาได้ยาวนานกว่านั้น ก็คือตลอดความยาวของเส้นผม ค่ะ ก็ได้เป็นเดือน เพราะความยาวของเส้นผมเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วจะยาว1 เซนต่อ1 เดือน
สถิติเด็กเยาวชนอายุตั้งแต่ 10 ถึง 18 ปี ที่ถูกดำเนินคดีเกี่ยวข้องกับยาเสพติดในสถานพินิจตั้งแต่ปี 51 ถึง 57 มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง คิดเป็น46%ของความผิดทั้งหมด การนำวิธีตรวจเส้นผมมาใช้ เพื่อเป็นการป้องกันการหลบเลี่ยงของเยาวชน เมื่อต้องหาสารเสพติดในร่างกาย แต่เหนืออื่นใดวิธีการนี้จะช่วยให้กรมพินิจออกแบบการบำบัดที่เหมาะสม ให้แก่เยาวชนได้อย่างถูกต้อง ให้พร้อมก่อนได้รับอิสระ
เครื่องมือนี้จะช่วยทำให้เรารู้ว่ามีส่วนผสมอะไร และเราจะออกแบบโปรแกรมบำบัดได้ตรงกันกับส่วนผสมนั้นๆ ให้ตรงกับสิ่งที่เด็กเสพ ส่วนที่สองก็คือว่าจะได้เป็นเครื่องมือในการที่จะช่วยพัฒนาประสิทธิภาพของโปรแกรมเตรียมความพร้อมก่อนปล่อย จะเป็นยิ่งประเด็นของกิจกรรมการลาเยี่ยมบ้านที่เด็กจะต้องไปเผชิญกับตัวกระตุ้น หรือไปเผชิญกับอคติของสังคม
แม้มีเทคโนโลยีทันสมัย แต่ก็ถูกจำกัดด้วยงบประมาณ เพราะได้รับโควต้าตรวจสารเสพติดในสถานพินิจเพียงแค่ 20 รายต่อเดือน เฉลี่ยค่าตรวจสูงถึงรายละ 2,000 บาท กรมพินิจเตรียมทำเรื่องของงบสนับสนุนให้ภาครัฐพิจารณา เพื่อเพิ่มอีกเครื่องมือในการป้องกันเยาวชนกลับไปข้องเกี่ยวกับสารเสพติดอีกครั้ง ภัทรดนัย เทศสุวรรณ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน